สวัสดีครับพี่ทุกคนนี่ถึงจะเป็นข้อมูลเก่านะฮะงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับหนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะผมได้ทำให้ทุกคนดูนะครับ นี่คือเลขสามตัวนะฮะบนไม่น่าลงทุนนะครับพี่ๆทุกคน นี่สามตัวบนนะครับคือไม่เข้าเลยนะฮะไม่เข้านะครับงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวทีนี้นะฮะหลายคนว่าผมทำไมถึงดับเลขไม่อยู่นะครับ อ่ะมาดูกันว่าทำไมดับเลขไม่อยู่นะฮะเหตุผลที่ดับไม่อยู่ผมบอกแล้วว่าเลขบนฝาดับไม่อยู่แต่ผมจะบอกทุกคนนะครับเนี่ยผมเขียนไว้ให้หมดทุกตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสามนะฮะให้ซื้อกันนะครับสามศูนย์ สามหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสามเก้าเนี่ยผมให้ระวังนะฮะสามเก้าเก้าสามให้ระวังนะครับผมแล้วก็แปดสามสามแปดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหกแปดนะฮะผมก็ให้ระวังหกแปดแปดหกเห็นไหมครับทุกตัวที่สำคัญผมให้ระวังไว้หมดไม่ว่าจะเป็นหนึ่งศูนย์นะครับผมเนี่ยระวังนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าสองสองห้า นี่คือตัวเลขที่ผมให้ระวังงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่หลายคนว่าเลขผมหลุดอ่ะหลุด ก็จริงนะผมยอมรับว่าเลขผมหลุดนะครับแต่บอกว่าไปก่อนว่าตัวที่มันหลุดคือมีการระวังไว้เรียบร้อยถ้าใครดูคลิปนี้นะฮะไม่น่าลงทุนบนล่างนะครับผมจะได้เข้าใจ อ่ะกระดาษทุกแผ่นที่ผมเขียนนะผมเก็บไว้หมดนะครับพี่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะผมให้ระวังนะฮะสามศูนย์เห็นไหมฮะเข้าไหมครับเข้าครับพี่หนึ่งสามซื้อสามศูนย์สามหนึ่งนะครับผมแล้วแต่พี่จะกลับไม่กลับนะครับผมผมแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับพี่ทุกคนดูลงมาเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูผมยืนยันนะฮะข้างล่าง กองฉลากไม่มีตัวดับนะฮะผมเขียนให้หมดนะครับที่ให้ซื้อเห็นไหมฮะศูนย์สามเก้าสามผมเขียนให้หมดนะครับ เก้าสองสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สอง ศูนย์สามผมก็เขียนให้นะครับไม่ใช่ผมไม่เขียนให้แต่ทุกคนดูคลิปผมไม่ดีเองนะครับ ผมบอกว่าชุดนี้สำคัญมากนะครับกับตัวเลขตัวดับตัวระวังนะครับผมหลายคนเนี่ยผมจดลงมานะฮะได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับหน่อยเดียวไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะด้วยนะครับผมได้ล่างได้บนเลยสิบหางนะครับ นะฮะได้ล่างได้บนเลยเห็นศูนย์สามแปดเลขอาจารย์นวลผมลงไว้ให้หมดนะผมตัดให้พร้อมศูนย์สามเก้าสามผมก็ตัดให้นะครับพี่ๆทุกคนก็ซื้อกลับกันเอานะครับไม่ใช่ว่าจะซื้อตัวเลขไม่กลับตับแตกนะครับพี่ๆทุกคนนะครับแต่จริงแท้แค่ไหนก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่พิจารณากันเอานะครับผมย้อนรอยนะฮะเลขไม่น่าลงทุนหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับทุกคนจะได้เข้าใจว่า ดับไม่ดับนะครับผม นะฮะ นี่ฮะ กองฉลากไม่มีตัวดับนะครับผมเขียนไว้ให้เลยนะครับพี่ๆทุกคน แล้วตัวไหนที่ให้ซื้อผมก็วงไว้ให้นะฮะถึงผมไม่ให้ซื้อผมไม่ให้ซื้อเก้าสามแต่ผมก็วงศูนย์สามให้นะครับ ศูนย์สามหนึ่งห้า นะฮะผมก็วงให้ซื้อไม่ใช่ผมไม่วงให้นะฮะถึงผมไม่วงเก้าสามถ้าคุณดูคลิปนี้ คุณจะได้ศูนย์สามเต็มๆถ้าคุณซื้อตามคลิปนี้นะครับผมวงศูนย์สามให้นะครับพี่ๆทุกคนไปพิจารณากันดูวิเคราะห์กันดูนะครับ นะฮะ ย้อนรอยเลข ไม่ดับดับไม่ดับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามหกสี่นะครับพี่ทุกคน